วันนี้ จะพูดเรื่องกุศลให้ฟัง มีความรู้สึกว่า หลายคนยังเข้าใจกุศล ที่ไม่ถูกต้องอยู่ก็มีอยู่ จึงอยากจะมาตอกย้ำ เรื่องกุศล นะ ให้ฟังเพื่อจะได้ เข้าใจ ในอรรถในพยัญชนะให้ลึกซึ้ง แหลมคมเข้าไป มากกว่าที่เข้าใจ จะได้ทำ กุศลนั้นน่ะ ให้ตรงกับเจตนารมณ์ของพระพุทธองค์ที่ เคยตรัสไว้ใน โอวาทปฏิโมกข์ว่า สัพพปาปัสสะการนังการไม่ทำบาปทั้งปวง กุศลสูปสัมปทาคือการทำกุศลให้ถึงพร้อมในข้อนี้เรียกว่าทำกุศลให้ถึงพร้อม แล้วก็ข้อที่3นั้นคือการชำระจิตของตนให้ขาวรอบผ่องแผ้ว จะเห็นได้ว่าพระพุทธองค์ทรงเน้นว่าให้ทำกุศลให้ถึงพร้อม ทีนี้คำว่ากุศลนั้นในจิตใจของชาวพุทธทั่วๆไปบางที ก็ยังเข้าใจเป็นภาพรวม นะอย่างเช่นว่า ทานศีลภาวนานี่ก็เป็นกุศล นะ บริจาคเลือดก็เป็นกุศล สวดมนต์ภาวนาก็เป็นกุศล อย่างนี้เป็นต้นซึ่งก็ โดยภาพรวมแล้ว คนส่วนใหญ่ก็จะแปลว่าความดี ความดีนั่นแหละในทานศีลภาวนานั่นแหละคือกุศล นะจะเป็นลักษณะนี้ เพราะนั้นมันจึงเหมือนกับมองภาพรวมแล้วยังเข้าใจในอรรถในพยัญชนะ ยังไม่ถูกต้องโดยส่วนเดียว คือยังถูกอยู่แต่ว่าถูก นิดนึง ไม่โฟกัสนะ ไม่เห็นชัด จึงมีการคาดคะเนเข้าใจเอาเองแล้วก็ปฏิบัติไปซึ่งก็ ถ้ามองในแบบของ บัณฑิตหรือแบบของพระพุทธเจ้าแล้ว ควรจะทำความเข้าใจให้มันแม่นยำขึ้นแล้วจะได้ปฏิบัติถูกต้องตามกุศลตามพุทธองค์ มองภาพรวมก็ พุทธบริษัทจะได้ทำกุศลตามพุทธประสงค์ได้ถูกต้องนะ ทีนี้เรามารู้จักรากศัพท์ของคำว่ากุศลสักนิดหนึ่ง ถ้าเป็นภาษาบาลีก็เป็นกอไก่สระอุ สอเสือ ลอลิง เรียกว่ากุศละ คำนี้รากศัพท์จริงๆแล้วตัวศัพท์นั้นแปลว่าฉลาด ในการฉลาดนั้นน่ะอยากจะแยกเป็นสองอย่าง คือหนึ่งฉลาดนอกกาย นอกใจ อันนั้นอันหนึ่ง อันที่สองก็คือฉลาดในกายในใจ ฉลาดรู้นั่นแหละรู้ฉลาดฉลาดรู้ แต่ทีนี้ไอ้สิ่งที่ว่าฉลาดนอกกายนั้นอย่างเช่นว่า1บวก1แล้วเท่ากับ2เนี่ยคือฉลาดนอกกายเป็นเรื่องที่นอกกายนะ หรือว่าฉลาด ซ่อมรถนั้นเพลาอันนี้น้ำมันเครื่อง อันนั้นน็อตอย่างนี้คอมพิวเตอร์ฉลาดคอมพิวเตอร์โปรแกรมโน้นแอปนี้ มาใส่ตรงนี้ตัดต่อตรงโน้นนี้ นี่คือฉลาด นอกทั้งนั้นเลยเป็นการรู้เป็นการเรียนในวิชาชีพต่างๆใน สิ่งที่ บัญญัติไว้ในหนังสือในสิ่งที่ได้ยินได้ฟังของข้างนอก เหล่านี้ ชื่อว่า ฉลาดรู้ในของข้างนอกอันนั้นน่ะในความหมายกุศลสูปสัมปทานี่ก็ ไม่ถูกต้องเสียทีเดียว เมื่อเรามีความรู้มีการเรียนรู้มีการจรไปท่องไป ใน สิ่งที่นอกกายนั้นน่ะเรียนรู้นอกกายนั้นน่ะสิ่งนั้นน่ะ ไม่ได้ถือว่าเป็นกุศลในความหมายนี้ ที่ว่ากุศลสูปสัมปทาการทำกุศลให้ถึงพร้อมนะ แต่หมายความว่า เข้ามารู้อยู่ในกายในใจนะรู้อันนี้รู้ในกายในใจนี้ชื่อว่าเป็นกุศล นะ กายใจนี่ก็จะมีลักษณะเกิดดับ สิ่งที่เกิดดับในกายในใจนี้ก็มีอยู่6นั่นก็คือตาเกิดแล้วก็ตาดับลง อันที่1 2หูเกิดหูดับลง3จมูกเกิด จมูกดับลงหมายความว่ากลิ่นเหม็นกลิ่นหอมกลิ่นคาว เป็นต้น กลิ่นเหม็น แล้วก็อันที่4ก็คือลิ้นได้รสหวานรสเค็มรสเปรี้ยวรสมันรสเผ็ด เหล่านี้ ก็คือการเกิดของลิ้น กายก็คือเย็นร้อนอ่อนแล้วก็แข็งคัน ตามผิวหนังนั่งสมาธินานก็เจ็บขาอย่างนี้เป็นการเกิดของกายทั้งหมดเลย แล้วก็ใจก็อารมณ์ต่างๆความคิดความนึก นะอารมณ์ต่างๆนี่คือใจสรุปแล้วคือ สิ่งที่ เรียกว่าตา หูจมูกลิ้นกายใจหรือสิ่งที่ปรากฏที่เนื่องด้วยตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ว่าจะเป็นอายตนะทั้ง6เนี่ยหรือว่าอายตนะ12รวมแล้ว อันนี้คือกายคือใจสรุปลงตรงนี้ เพราะฉะนั้นการที่เข้ามารู้ในกายในใจนี้ ตามที่เขาเกิดปรากฏปัจจุบันเป็นจริงนั้นน่ะเรียกว่ากุศลนะ ตาเห็นก็เห็นปัจจุบันนั่นแหละ มันเห็นได้แต่ปัจจุบันเห็นอดีตไม่ได้เห็นอนาคตไม่ได้ หูได้ยินก็ขณะได้ยินเนี่ยมันก็เกิดหู กับเสียงขึ้นมาก็รู้แจ้งว่าเสียง นี่ก็รู้ได้ในปัจจุบัน แม้แต่ การยืนเดินนั่งนอนของอิริยาบถทางกายก็เหมือนกัน หรือว่า เราเอา มะนาวมาเคี้ยวมันก็เปรี้ยวในขณะที่มะนาวมันอยู่ในลิ้นปัจจุบันนั่นแหละมันเปรี้ยวในอดีตไม่ได้เนี่ย รออีกสัก3 วันค่อยเปรี้ยวมันก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นรู้ตอนนั้นน่ะเรียกว่ากุศล สรุปแล้วคือการรู้นี่ คือกุศลนะรู้ในกายในใจหรือว่ารู้ข้างในนี่คือเรียกว่าฉลาด เรียกว่ากุศล ฉลาดรู้ในกายในใจชื่อว่ากุศลสรุปลงตรงนั้นฉลาดรู้นอกกายนอกใจไม่ใช่กุศล เนี่ย อันนี้คือกุศลที่แปลว่าฉลาดที่แปลว่ารู้ หมายความว่าฉลาดรู้ในกายในใจที่เขาปรากฏตามเป็นจริงปัจจุบันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เรียกว่ากุศล นี่จะย้ำบ่อยๆ เพราะว่าการที่คนจะมาเข้าใจในอรรถในพยัญชนะให้ลึกซึ้งเข้าไปว่าไอ้ศัพท์ตัวนี้มันมาจากไหนแล้วเราเจริญถูกหรือเปล่าทำถูกหรือเปล่าส่วนมากเราจะเหมาเอาเอง เข้าใจเอาเอง นะบางคนก็เอาบุญมาร่วมด้วยนะดึงบุญมา ทำบุญกุศลเจริญบุญกุศล เจริญบุญบารมี ก็รวมแล้วก็เป็นความดีที่หลายคนพูดไปในภาพรวม นะ ทั้งที่บุญกับกุศลนั่นก็ถ้าจะแยกออกตามศัพท์แล้วมันก็เป็นคนละความหมาย พระพุทธองค์ก็ ยังชี้ไปเป็นคนละความหมาย ก็จะให้เข้าใจง่ายๆคือบอใบไม้สระอุยอหญิงนี่ก็เป็นตัวหนึ่ง กอไก่สระอุสอสลาลอลิงก็เป็นตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเราจะรวมกันเนี่ยมันก็ มันเป็นวงกว้างนะ เป็นวงกว้างนะก็เลยทำให้การเข้าใจ นั้นน่ะมันไม่ชัดเจน ทีนี้ก็อยากจะย้ำบ่อยๆก็เพราะว่า เรื่องนี้นะเรื่องที่คนไม่ชัดเจนแล้วคิดว่าตัวเองนี่ทำแล้วเจริญแล้ว แต่มันยังไม่ถูกต้องนั่นแหละก็อยากจะทำให้ถูกต้อง เพื่อว่ามันจะได้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะ เหมือนคนเป็นโรคเป็นโรคยารักษาโรคคือแก่นไม้อย่างนี้ ทีนี้ไปฟังคนโน้นพูดก็บอกว่ารักษาโรคนี้นะเป็นต้นไม้นั่นแหละต้นนั้นนะ ต้นมะขามสมมติ ไม่รู้ว่าเปลือกมะขามไม่รู้ว่ากระพี้มะขามไม่รู้ว่าดอกมะขามใบมะขาม หรือว่าแก่นมะขามที่รักษาโรคจริงๆเนี่ยนะ ทีนี้ถ้าไม่เข้าใจถ่องแท้ไปเอาใบมาบ้างดังที่พระพุทธองค์อุปมานั่นแหละเอาใบบ้างเอาดอกบ้าง เอากระพี้บ้างเอาเปลือกบ้างเอาสะเก็ดบ้าง ซึ่งมันไม่ตรงประเด็นของเขา สมมติว่าแก่นเป็นยารักษานี่ก็ต้องเอาแก่นมาแล้วก็มาต้มมาดื่มจะได้โรคหายรักษาหาย อันนี้คือมองเห็นสาระตรงนี้ถึงอยากจะ บอกย้ำบ่อยๆกับบุคคลที่แบบ บางทีฟังแล้วก็ลืมไปก็ย้ำอีกทีหนึ่งให้มันชัดเจนขึ้น นะ สรุปตรงที่ว่าคำว่าฉลาดนี่ หรือว่ากุศลคำนี้ก็คือฉลาดรู้ในกายในใจปัจจุบันนี่เรากำหนดรู้ ก็เป็นปัญญารู้เห็นตามที่เขาเป็นจริงเกิดดับในกายในใจนี้ ในอายตนะทั้ง12นี้ ในเมื่อรู้เขานั่นแหละคือฉลาดรู้ แล้วก็ฉลาดรู้นั่นนะให้ถึงพร้อมพระพุทธองค์คือรู้กายรู้ใจให้ถึงพร้อม มากขึ้นยิ่งไปเรียกว่าทำกุศลให้ถึงพร้อมนะ ก็เลยฉลาดตรงนี้ ก็เป็นกุศลกุศลตรงนี้ก็เป็นฉลาดรู้กายรู้ใจนะ อันนี้ในความหมายของกุศลอยากให้เข้าใจความหมายของกุศล ถูกต้องนะ ทีนี้เรามามองอีกมุมหนึ่งที่ตามพระไตรปิฎกบัญญัติไว้นี่ก็ เป็นกุศลละมูล คำว่ากุศลละมูลนี่ก็แปลว่ารากเหง้าของกุศล แต่ว่ากุศลละมูลนี้เขามี3อย่างด้วยกัน3ข้อด้วยกัน ข้อที่1อะโลภะ ข้อที่2อะโทสะ ข้อที่3อะโมหะ นี่คือกุศลละมูลเลย ทีนี้ถ้าจะแปลเป็นภาษาไทยก็ อะโลภะก็คือไม่โลภอะโทสะก็คือไม่โกรธอะโมหะก็คือไม่หลง สรุปแล้วไม่โลภไม่โกรธไม่หลงนี่คือว่าเป็นรากเหง้าของกุศลเลย เพราะฉะนั้นการที่บุคคลเจริญกุศลมากๆแล้วก็ ละ กิเลสบางอย่างไปในใจ กุศลจึงเกิดขึ้น เหมือนข้อที่หนึ่งคืออะโลภะคือไม่โลภ คำว่าไม่โลภจากโลภมากก็เรียนรู้ศึกษาก็โลภน้อยลงเงี้ยก็เรียกว่าทำกุศลให้สูงขึ้นเจริญขึ้น ถึงพร้อมขึ้นตามพุทธบัญญัติ โทสะความโกรธก็เหมือนกันลดละความโกรธ มีเมตตาเข้ามากุศลก็สูงขึ้น แล้วก็ความหลงก็เหมือนกันจากหลง หลงยึดหลงถือ หลงอดีตหลงอนาคตหลงมีหลงเป็นหลงเข้าไปใน ตัณหา กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหานั่นน่ะ ทีนี้ พอละ โมหะตัวหลงนี่จากการเรียนรู้ หรือว่าสร้างกุศลโดยการรู้กายรู้ใจตามที่เป็นจริงนั้นน่ะรู้เรื่อยๆรู้มากๆก็เป็นกุศลขึ้นไปเรื่อยๆแล้วโลภะโทสะโมหะ ก็จะค่อยลดน้อยลดน้อยลง นี่จึงเป็นกุศลมูลในความหมาย เจริญกุศล เราจะมองเห็นว่า คนเกิดมา มีชีวิตอยู่100 ปีประมาณ นี่ก็จะประกอบด้วย มีโลภะโทสะโมหะของจิตใจเลยที่ เป็นกิเลส รากเหง้าของกิเลสเลย เรียกว่า โลภะโทสะโมหะหรือว่าโลภโกรธหลง ทีนี้พอจะพูดถึงเรื่องกุศลก็คือมาเจริญกุศลนี่ก็จะทำให้โลภโกรธหลงนั้นลดน้อยลงไปจนกระทั่งว่าไม่มี นี่คือการทำกุศลให้ถึงพร้อม เพราะฉะนั้น การกระทำใดๆก็แล้วแต่ทำให้โลภโกรธหลงนั้นน่ะ เบาบางลงไปในชีวิตแล้วก็จะเป็นกุศลขึ้นมาเรื่อยๆหมายถึงตัวความสุขตัวเบาตัวสบายตัว ที่บัณฑิตทั้งหลายพระพุทธเจ้าทั้งหลายพระอรหันต์ทั้งหลายท่านได้ไปมาแล้วไปก่อนพวกเราแล้วแล้วก็เห็นมันมีคุณค่า เห็นมันมีความสุขท่านจึงชี้ทางให้เราเดินตามนั่นนะ เพราะฉะนั้น จุดประสงค์คือตรงนี้นะมองภาพรวมแล้วคือการละ โลภะโทสะโมหะ โดยการที่มารู้กายรู้ใจตามที่เป็นจริงเรียกว่าการเจริญกุศลกุศลมูลเนี่ยคือว่ารากเหง้าของกุศล อกุศลมูลนี่ก็คือว่า รากเหง้าแห่งอกุศล ทีนี้ เรามามองดูแบบ กุศลในอริยมรรคมีองค์8ของพระพุทธองค์บ้าง จะได้มีมุมมอง แล้วก็โยงใยให้เข้าใจมองภาพรวมเห็นชัดขึ้น ในมรรคมีองค์8นั่นน่ะมีองค์หนึ่งที่ชื่อว่าความเพียร คือสัมมาวายามะความเพียรชอบ เพียรอย่างไรจึงได้ชื่อว่าเพียรชอบ นะ พระพุทธองค์ก็ยังมีพุทธภาษิตบทหนึ่งที่ว่า วิริเยนะทุกขมัจเจติแปลว่าบุคคลจะล่วงทุกข์ได้ด้วยความเพียร คือคนน่ะจะพ้นทุกข์ก็เพราะความเพียรนี่แหละไม่มีอย่างอื่นเพราะความเพียรนี่แหละ ทีนี้ไอ้เพียรนั่นน่ะ มันเป็นเพียรในสัมมาวายามะ คือถ้าคนมาเจริญความเพียรในสัมมาวายามะเนี่ย จะล่วงทุกข์ได้เลย มันจึงเนื่องด้วยเรื่องกุศลที่เรากำลังพูด กันนะ นั่นก็คือว่า ในความเพียรชอบในมรรคมีองค์8เนี่ย มันจะมี4หัวข้อด้วยกัน คือข้อที่1เพียรไม่ให้อกุศลเกิดขึ้น ข้อที่2เพียรละอกุศลที่เกิดขึ้นแล้ว ข้อที่3เพียรทำกุศลให้เกิดขึ้น ข้อที่4รักษากุศลนั้นไว้ ให้งอกงามยิ่งขึ้น พอกพูนยิ่งขึ้น ไม่เลอะเลือน ให้ไพบูลย์ยิ่งขึ้นนี่เรียกว่าข้อที่4คือทำให้มากขึ้น นี่คือความเพียร4ความหมาย ทีนี้ในความหมายในข้อที่1ที่ว่า เพียรไม่ให้อกุศลเกิดขึ้น กุศลเนี่ยเมื่อเรารู้แล้วก็คือการรู้ในกายในใจนี้หรือว่ารู้ในอายตนะ12ที่มันเกิดปรากฏแล้วดับไปเป็นชีวิตจิตใจของเราทุกขณะทุกนาทีนี่ตาเกิดบ้างหูเกิดบ้าง จมูกเกิดบ้างลิ้นเกิดบ้างกายเกิดบ้างใจเกิดบ้างเกิดแล้วดับเกิดแล้วดับ จากวินาทีเป็นนาทีเป็นชั่วโมงเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีเป็นชีวิตเราเลยสิ่งเหล่านี้มันมีเรียกว่าเป็นชีวิตเราเลย ทีนี้สิ่งเหล่านี้เกิดดับอยู่เรากำหนดรู้ มีความเฉลียวฉลาดในการเกิดปรากฏแล้วดับลงนั้นไปรู้เขา นี่คือการ เริ่มจากข้อแรกที่ว่า เพียรไม่ให้อกุศลเกิดขึ้นอกุศลคือความหลงคือความไม่รู้ ยืนก็รู้ว่ายืนเดินก็รู้ว่าเดินนั่งก็รู้ว่านั่งนอนก็รู้ว่านอน เนี่ยรู้อย่างนี้ ปัจจุบันนั้นก็ชื่อว่าเจริญกุศลอยู่ เพราะฉะนั้นในข้อที่หนึ่งเนี่ยพระพุทธองค์ตรัสว่าเพียรไม่ให้อกุศลเกิดขึ้น อกุศลคือความหลง ก็คือเพียรไม่ให้ความหลงเกิดขึ้นคือเอาใจใส่อยู่ในฐานะที่ว่าถ้า เราเจริญกุศลด้วยการดูลมหายใจเข้าหายใจออกนี่รู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งลมหายใจเข้าหายใจออกโดยที่ เป็นอิสระจากลมนั่นน่ะแต่ว่าไม่เลอะเลือนให้รู้อยู่ นี่คำว่ารู้อยู่นี่แหละคือข้อที่หนึ่งที่ว่าเพียร ไม่ให้อกุศลเกิดขึ้นคือเพียรไม่ให้มันหลงเพียรไม่ให้มันแวบไปที่อื่นไปคิดไปนึก อดีตอนาคตบางทีมันไหลไปมันเป็นเวลาฝึกปฏิบัติเจริญกุศล เพราะฉะนั้นในข้อที่หนึ่งจึงเพียรไม่ให้หลง นะ แต่ด้วยความไม่เที่ยงของธรรมชาติหรือว่าด้วยจิตของพระโยคาวจรนักปฏิบัติที่ยังอ่อนอยู่ยังบารมีไม่เต็มยังอินทรีย์น้อยอยู่มันจะต้องหลง คือมันบังคับไม่ได้มันหลง ทีนี้พอมันหลงไปตอนไหน สมมติว่าเราดูลมหายใจเข้าหายใจออกเรารู้อยู่เนืองๆ ทีนี้มันแวบไปความคิดบ้างแวบไปที่ไหนบ้างอดีตอนาคต เนี่ยถือว่าหลงไปแล้ว และจึงกลายเป็นข้อที่สองการเจริญกุศลข้อที่สองความเพียรข้อที่สองที่ว่า เพียรละอกุศลที่เกิดขึ้นแล้ว คือละจากการที่หลงไปกลับมารู้ใหม่ นะจิตออกจากการรู้ลมหายใจไปที่อื่น อาจจะ5นาที10นาที หรือว่า2นาที3วินาทีก็แล้วแต่กลับมารู้ลมหายใจใหม่ รู้เข้ารู้ออกรู้เข้ารู้ออกใหม่หลังจากจิตแวบไปที่อื่น นี่คือการเพียรข้อที่สองเรียกว่า เพียร ละอกุศล ที่เกิดขึ้นแล้วคือเพียรละหลงแล้วกลับมารู้ใหม่ หลงน่ะคืออกุศลมันเกิดขึ้นแล้วก็เพียรละซะละหลงน่ะมารู้ใหม่รู้ในกายในใจ หรือลมหายใจนั่นแหละยกลมหายใจมา นี่มันข้อที่สองแล้วนะ เมื่อข้อที่สองสำเร็จไปแล้วจึงกลายเป็นความเพียรชอบในข้อที่สาม คือ เพียรทำกุศลให้เกิดขึ้น คำว่าเพียรทำกุศลให้เกิดขึ้นนี่ก็มันจะติดต่อจาก1จาก2แล้วก็มา3หมายความว่าเมื่อเราหลงไปแล้วกลับมารู้ลมหายใจเข้าหายใจออกใหม่เนี่ย ก็เป็นการทำกุศลให้เกิดขึ้น เนี่ยทำกุศลให้เกิดขึ้นกุศลคือการรู้นั่นแหละการไม่หลงนั่นแหละ เนือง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 ที่ลมหายใจเข้าออกที่เขาเป็นความจริงอย่างนั้นที่เป็นสัจจะที่มีอยู่จริงในกาย ในสิ่งที่ปรากฏนะมันก็รู้เนืองเนืองลมหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกรู้เนืองเนืองรู้เนืองเนืองฉลาดรู้ในลม เรียกว่าการทำกุศล นะการเจริญกุศลให้เกิดขึ้นเป็นความเพียรข้อที่3ของ ความเพียรในมรรคมีองค์8หรือว่าสัมมาวายามะในมรรคมีองค์8นะ ทีนี้ความเพียร ในข้อที่4เรียกว่า เพียรรักษากุศลนั้นไว้เรียกว่าอนุรักษณา รักษาสิ่งที่เรียกว่าลมหายใจเข้าหายใจออกสิ่งที่จิตไปรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกแบบ ไม่เลอะเลือน คือรู้อยู่ในลมหายใจเข้าออกนั้นคือไม่เลอะเลือน นั่นแหละคือรักษาตัวนั้นเอาไว้ รักษาไม่ให้หลงไม่ให้เลอะเลือน แล้วจิตมันก็จะ มีอินทรีย์พอกพูนในความรู้นั้นพอกพูนในกุศลนั้น ให้งอกงามยิ่งขึ้นไพบูลย์ยิ่งขึ้น ในกุศลธรรมนั้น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 นะการรู้นั้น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  อันนี้รวมหมดเลยนะในอายตนะทั้ง12หรือว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจแต่ในที่นี้ยกตัวอย่าง การรู้ลมหายใจเข้าออกนั่นแหละก็เป็นกายเหมือนกันเป็นกายในกายนะ ในข้อของกายรู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ย จะท้องพองท้องยุบได้หมดขอให้รู้ จะยกมือคว่ำมือหงาย ได้หมดนะขอให้รู้ยืนเดินนั่งนอนได้หมดขอให้รู้ รู้ในกายในใจนั้นชื่อว่าเจริญกุศลเลย นะฉลาดในกายในใจนั้นชื่อว่าเป็นกุศลเลยเจริญกุศลเลย เพราะว่าสัจจะความจริงนั้นที่มีอยู่ในกายในใจนั้นน่ะ เขาก็มีลักษณะไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่เที่ยงก็คือเป็นการเกิดปรากฏขึ้น ไม่เที่ยงนี่ว่า เป็นทุกข์นี่ก็เป็นสภาพที่เขาทนไม่ได้ทนสภาพเดิมไม่ได้เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วด้วยความไม่เที่ยงนั้นมันก็แปรไป เมื่อแปรไปแล้วก็สูญสลายไปบังคับบัญชาให้เป็นไปดังใจของตนไม่ได้เรียกว่าอนัตตา สรุปแล้วไอ้ตาหูจมูกลิ้นกายใจหรือว่ารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ หรือว่าขันธ์ห้านี้เขาจะมีลักษณะ คือเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นสามัญลักษณะเลยคือไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เพราะฉะนั้นในเมื่อมากำหนดรู้ด้วยการทำกุศลเนี่ยคือฉลาดรู้ในปัจจุบันที่เขาเกิดปรากฏในตาในหูจมูกลิ้นกายใจเป็นต้นนี่นะ เมื่อรู้อยู่เนืองๆแล้ว มันก็จะเห็นเขาเมื่อเห็นเขาแล้วก็จะเห็นลักษณะของเขาด้วยลักษณะของเขาก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตาตรงนี้ก็เป็นฉลาดแล้วก็รู้ขึ้นไปเรื่อยๆก็ฉลาดขึ้นไปเรื่อยๆก็เป็นการเจริญกุศลขึ้นไปเรื่อยๆ สิ่งเหล่านี้เป็นกุศลนะ ถ้าจะคิดเป็นชิ้นเป็นชิ้นก็ สมมุติว่าลมหายใจเข้าครั้งหนึ่งหายใจออกครั้งหนึ่ง เป็นชิ้นหนึ่งอย่างเงี้ย แล้วเราไปรับรู้เขาตั้งแต่เข้าตั้งแต่ออกนี่รู้เนืองๆไประลึกเขาได้ไปรู้เขาได้นั่นแหละ ก็ถือว่าเราได้กุศลครั้งหนึ่ง หายใจเข้าหายใจออกสองครั้งเรารู้สองครั้งเราได้กุศลสองครั้งสองชิ้นถ้าคิดเป็นชิ้น วันหนึ่งมันมีอยู่ประมาณ 20,000 กว่าเที่ยวลมหายใจเข้าหายใจออก ถ้าเรารู้ทั้งหมดเลย 20,000 กว่าเที่ยวนี่ ก็ถือว่าเราได้กุศล 20,000 เที่ยวรู้5เที่ยวได้5เที่ยวรู้10เที่ยว ได้กุศล10ชิ้น อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยพระพุทธองค์ ทรงตรัสสอนในโอวาทปาติโมกข์ดังกล่าวมาแล้วข้างต้นว่า ให้ทำให้ถึงพร้อมนะก็คือการรู้กายรู้ใจนี่แหละคือการทำกุศลให้ถึงพร้อม เพราะฉะนั้นถ้าบุคคลมาทำกุศลนี่ให้ถึงพร้อม ด้วยการปฏิบัติมาไม่ว่าจะเป็นภาพรวม มองในแง่ที่ว่าเป็น กุศลมูลก็คือไม่โลภไม่โกรธไม่หลง เนี่ยก็เป็นการเจริญกุศลถ้ามองในแง่ ความเพียร ในมรรคมีองค์8คือสัมมาวายามะ นั่นก็คือเพียรทำกุศล ให้เจริญงอกงามไพบูลย์ยิ่งขึ้นไปสรุปก็คือตรงนั้น ทั้ง4ข้อสรุปก็คือตรงนั้น เพราะฉะนั้นถ้าบุคคลเจริญอยู่อย่างนี้เนืองๆเนืองๆแล้วก็เป็นการทำกุศลให้ถึงพร้อม ซึ่งมาตรงกับพระธรรมคำสอนในโอวาทปาติโมกข์ที่พระพุทธองค์ ตรัสไว้ในวันมาฆบูชา เพ็ญเดือน3มีพระสงฆ์สาวกที่เป็นอรหันต์ขีณาสพมาประชุมกันนั้นน่ะ ที่ว่า สัพพปาปัสสะอาการนังคือการไม่ทำบาปทั้งปวง กุศลสูปสัมปทาการทำกุศลให้ถึงพร้อมแล้วก็ข้อที่3สจิตตปริโยทปนัง การชำระจิตให้ ผ่องแผ้วสะอาดนะ บริสุทธิ์ นี่ก็คือเป็นการทำตามโอวาทพระพุทธเจ้าเลยนะคือการทำกุศลให้ถึงพร้อม เพราะฉะนั้นบุคคลใดก็ตามถ้าจะ เข้ามาสู่การปฏิบัติหรือว่าเจริญกุศล ก็ต้องมาเข้าใจคำว่ากุศล ที่แปลว่าฉลาดดังกล่าวมาแล้ว เมื่อจะบำเพ็ญเพียรกุศลนี่ก็ต้องเข้ามาสู่ความเพียรชอบทั้ง4อย่าง ดังกล่าวมาแล้วในมรรคมีองค์8คือเพียรไม่ให้อกุศลเกิดขึ้น เพียรละอกุศลที่เกิดขึ้นแล้วเพียรทำกุศลให้เกิดขึ้นแล้วก็เพียรรักษากุศลนั้นไว้ นะก็จะได้ชื่อว่าเป็นบุคคลที่เจริญ กุศลธรรมให้ไพบูลย์งอกงามยิ่งขึ้นตามพุทธประสงค์บัญญัติเลยนะถูกต้องตามนั้นเลยเพราะฉะนั้นกุศลธรรมต่างๆก็จะเข้ามาสู่จิตสู่ใจเป็นอินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดมรรคมีองค์8ต่อไปจะได้รู้ได้เห็นธรรมะสัจธรรมตามที่ พระพุทธองค์ได้รู้แล้วโมคคัลลานะสารีบุตรได้รู้แล้วได้เห็น ได้รู้แจ้งในสัจธรรมตามที่เป็นจริง แล้วก็จะมีปัญญาเฉลียวฉลาดรู้แจ้ง คิดจะตั้งคำถามขึ้นมาก็ตอบได้เองเรียกว่าปัจจตังในนั้นเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลย ฝากไว้เรื่องกุศล นะ ให้สมาชิกได้ศึกษาแล้วก็เพียรปฏิบัติให้เจริญงอกงามยิ่งยิ่งขึ้นไป นะ ก็ขอฝากไว้ สัทธาโสถีภวันตุเตในวันนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีกับผู้ฟังทุกท่าน